สวัสดีค่ะ ช่อง Nana Vloging on around forty-five นะคะ วันนี้มานำเสนอเมนูตำปลาร้าหมูยอกับไส้กรอกไก่นะคะ ส่วนผสมมีดังต่อไปนี้กระเทียมสี่กลีบไทยนะคะ มะเขือเปราะหนึ่งลูกนะคะ พริกแห้งหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกแดงสีดานะคะสิบสองเม็ด มะเขือเทศหนึ่งลูก แล้วก็ ถั่วฝักยาว แปดแว่นนะคะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลาห้าหยดนะคะ แล้วก็หมูยอกับไส้กรอกเราให้ลูกค้าเยอะหน่อยนะคะ หมูยอนี่ประมาณแปดชิ้นถ้าทำขายนะคะ ถ้าหมูยอก็ สองชิ้นเล็กสอง สองลูกนะคะ หั่น นะคะ แล้วก็มะนาวนะคะหนึ่งลูก แล้วก็ปลาร้าอะไรยี่ห้ออะไรก็ได้ที่คุณชอบนะคะ ตวงหรือเราทำเองนะคะเดี๋ยวจะตวงให้ดู แล้วก็มะละกอกับแครอทนะคะ แครอทเพิ่มสีสันสวยงามนะคะ ติดตามคลิปต่อไปค่ะ เราไม่ตำนะคะ เราใช้คลุก คลุกไปคลุกมานะคะ กระเทียมนะคะ สี่กลีบกระเทียมไทยสี่กลีบนะคะ มะเขือนะคะหนึ่งลูกมะเขือบ้าน พริกแห้งหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกแดงสีดาสิบสองเม็ดเพราะว่านี้เราต้องการกินรสจัดนะคะ เผ็ดนะคะ แล้วก็ ถั่วฝักยาวนะคะแปดแว่น แล้วก็ น้ำปลาห้าหยดนะคะ มะนาวหนึ่งลูก เมื่อก่อนตำขายอยู่ที่ครกละ หมูยอ กับไส้กรอก ไก่ อยู่ที่เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทนะคะ ตอนนี้เราขายอยู่ที่ห้าสิบเพราะช่วยกันเศรษฐกิจไม่ดี ถ้าตำข้าวโพดใส่หอยแครงก็ร้อยหกสิบบาทนะคะ ที่พัทยาค่าครองชีพมันสูงมาก ตวงนี้ค่ะน้ำปลาร้า หนึ่ง ไม่ต้องเต็มนะคะ อันนี้ไม่เต็มนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ เหลือหน่อยไม่เป็นไร ใส่ไปเลยก็ได้ เผื่อขาดเผื่อเกินไม่เป็นไร น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ บี้น้ำตาลทรายนะคะ เอ่อ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ที่มันทำให้ ตำปลาร้าหมูยอเราแซ่บนะคะ มะเขือนี่ส่วนใหญ่เราจะใส่ที่หลังนะคะ เวลาส่งลูกค้าเนี่ยเราจะใส่ถุงแยกนะคะ เพราะเนื่องจากว่ามะเขือเนี่ยมันจะทำให้ เน่านะคะ แล้วก็ทำให้ ส้มตำ หืนนะคะ ไม่อร่อย รสชาติไม่อร่อย ใส่ที่หลังเลย นะคะ ใส่มะละกอ รสชาติไม่ขาดไม่เกินก็คือ ตำปลาร้าขายได้เลยนะคะ รสชาติมาตรฐาน ลูกค้าลูกค้ามาสั่งรสชาติ เดิมก็ได้รสชาติเดิมนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่คงที่นะคะ อืมแซ่บค่ะ ใส่หมูยอ มะละกอแช่ตู้เย็นนะคะ มันจะทำให้กรอบ อุณหภูมิที่พอเหมาะนะคะ เสร็จเรียบร้อย ตำปลาร้าหมูยอ นี่คือโฉมหน้า ตำปลาร้าหมูยอนะคะ แต่เราไม่ตำนะคะ เรามาใช้คลุกๆเอานะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อ จะได้พัฒนาสูตรต่อไป วันนี้บอกสูตรไปหมดไปหมดแล้วนะคะ ก็สามารถเอาไปตำขายได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ